สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ ราคาผักวันนี้ ราคาขายส่งผักจากตลาดกลางตลาด สินค้าเกษตรนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ตลาดศรีเมืองนะครับ ของวันที่ 22 นะครับ เดือนมิถุนายน 2564 นะครับผม เริ่มจากผักทั่วไปนะครับ กระเจี๊ยบเขียว 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง กระหล่ำดอกขาว 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น กระหล่ำปลีม่วง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระหล่ำปลีเขียว 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายขาว 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอก 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขึ้นฉ่าย 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ข้าวโพดฝักอ่อน 28 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าต้น 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้ายอด 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าฮ่องกง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ชะอมถุง 17 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วฝักยาว 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ถั่วพู 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ถั่วลันเจาจีน 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วลันเตาหวานนอก 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วแขก 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง บวบงู 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบหอม 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยม 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักกระเฉด 12 บาทต่อกรัมราคาปรับลดลง ผักกวางตุ้งดอก 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งธรรมดา 6 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งไต้หวัน 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุย 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดหอม 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักกาดหัวไชเท้า 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขนมผักขมจีน 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีน 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ผักบุ้งไทย 6 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักเขียวอ่อน 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงมะระขี้นก 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงมะระจีน 34 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงมะละกอดิบ 9 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือบัวลอย 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือพวง 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือม่วง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือยาว 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือลิง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเขียวเสวย 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศผลใหญ่ 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศราชินี55บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศสีดา14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น มะเขือเปราะ23บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมะเขือเหลือง12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มะเขือไข่เต่า20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยอดมะพร้าว40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกน้ำเต้า14บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงสายบัว14บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง หน่อไม้ปี๊บ30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงหน่อไม้ฝรั่ง120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงหน่อไม้ไผ่ตรง16บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงเห็ดนางฟ้า35บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงเห็ดนางลม35บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง เห็ดฟาง100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงเห็ดหอมสด150บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นเห็ดหูหนู64บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น เห็ดแพ็ค12บาทต่อกิโลกรัมราคา ไม่น่าจะใช่ กิโลกรัมนะครับเห็ดแพ็ค12บาทต่อแพ็คราคาปรับลดลง แขนงคะน้า26บาท ต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นแตงกวา20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นแตงล้าน14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นแตงโมอ่อน10บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงไหลบัว60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ต่อไปเป็นรายการผักปรุงรส กระชายซอย35บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงกระชายหัว34บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงกระเทียมไม่ตัดหมวด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นขาวปอก80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงขมิ้นขาวไม่ปอก25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นเหลือง24บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขิงซอย35บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงขิงอ่อน24บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงขิงแก่40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงข่าอ่อน20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข่าแก่10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงตะไคร้10บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงต้นหอม95บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีฝรั่ง20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงผักชีลาว40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีไทย100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นโอ้ช่วงนี้นะครับผักชีไทยนะครับราคาเนี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า90บาท100บาทเลยนะครับต่อกิโลกรัมนะครับถือว่าเป็น ช่วงที่ราคาดีมากเลยนะครับผักชีไทยนะครับช่วงนี้ก็ ออกสู่ตลาดน้อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากอากาศนะครับสภาพอากาศที่ ร้อนนะครับร้อนมากนะครับ ก็ทำให้ผักชีไทยนะครับ ออกสู่ตลาดน้อยนะครับถ้าใครมี ท่านใดมีวิธีนะครับทำให้ผักชีไทยนะครับสามารถปลูกและ ออกสู่ตลาดได้ช่วงนี้ก็จะได้เงินได้ทองนะครับได้เงินได้ทองนะครับ ถ้าใดสนใจก็ลองไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็ลองเพาะปลูกดูนะครับเป็นพืชอายุสั้นๆนะครับทำกำไรเร็ว นะครับผักชีไทยก็ใช้ในเมนูอาหารนะครับทั้งอาหาร ทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคใต้นะครับก็ใช้กันเยอะนะครับ ก็เป็นผักที่ใช้ตลอดปีนะครับท่านใดก็ สนใจก็ลองไปหาข้อมูลนะครับซื้อเมล็ดพันธุ์มาลองเพาะปลูกดูนะครับทำกำไรเร็ว นะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็น่าจะเก็บผลผลิตออกสู่ตลาดได้นะครับผมนะครับ ต่อไปเลยนะครับ พริกกะเหรี่ยงนะครับ35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูกลองท่อ40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงพริกขี้หนูยอดสน40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงพริกขี้หนูสวนเล็ก80 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นพริกขี้หนูสวนใหญ่60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นพริกจินดาแดงพริกจินดาเขียว40 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกจินดาแดง40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกชี้ฟ้าเขียว28 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกมัน28 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำเขียว35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำแดง30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกหยวก60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นพริกเหลือง35 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกไทยอ่อน120 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะขามเปียกแกะเมล็ด70 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์กลาง40 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์เล็ก25 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์ใหญ่1 บาทต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกมะกรูด50 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวด40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเจี๊ยบ8 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงใบกะเพรา15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงใบกุ้ยช่าย25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูด25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงใบสะระแหน่60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงใบแมงลัก20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพา15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นรายการผักพื้นบ้าน ดอกขี้เหล็ก20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ดอกสลิด80 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงดอกหอม65 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงดอกแค40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงดอกสโหน80 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นผักบุ้งนา2 บาท 50 สตางค์ต่อกรัมราคาปรับลดลง ผักหวานป่า90 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงมะขามฝักอ่อน150 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น มะรุม10 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ยอดตำลึง5 บาทต่อกรัมราคาปรับลดลงยอดมะขามอ่อน70 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสตอ700ละ700 บาท ราคาปรับขึ้น หัวปลี7 บาทต่อหัวราคาปรับลดลงเห็ดภูฐานดอกใหญ่50 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ใบบัวบก 5 บาทต่อกรัมราคาปรับลดลง ใบพลู 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ใบยะนาง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ใบเตย 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ต่อไปเป็นรายการผักพืชไร่ ข้าวโพดข้าวเหนียว 13 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวโพดหวานปอกเปลือก 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือก 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วลิสง 48 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็ก 8 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่ 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะพร้าวน้ำหอม 30 บาทต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศ 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันแก้ว 7 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันไข่ 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง เผือกหอม 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินรี 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงโมซอนย่า 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงโมตอร์ปิโด 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงไทย 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง แห้ว 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง จบการรายงานราคาผักวันนี้ ราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรจังหวัดราชบุรี ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ